เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอเรื่องในวันนั้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญคงไม่ได้ดังใจที่เธอเคยพบเคยเจอความสัมพันธ์มันจบลงทั้งที่ยัง hangover ยังเสียใจ
เดี๋ยวอัดคลิปอยู่นะ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็อยู่กับผมได้เป็นคนเดิมครับ ไม่ต้องถามนะว่าผมมาโผล่ตรงนี้ ผมดูคลิปตัวเองอยู่
กับเหตุการณ์ครั้งนั้นโทษเอาไว้ในใจทำไมเธอจึงไม่รัก
ไม่หลังฉัน เดี๋ยวแป๊บ
โสดนะครับ หัวใจยังว่าง
ที่จริงมีแฟนแล้วที่จริงมีแฟนแล้วใช่
คนข้างก็ไม่มี ทักมานะ
จะข่าวอธิบายด้วย ก็ คนได้จะยกเรา
ปล่อยมือจากเธอเท่านั้น
ผมจะเปิดเสียงเล่น
หัวใจ ได้ขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอมองว่าแล้วก็ดีใจ ปล่อยมือ
Baby so cute ไม่หยุดมี ได้ไปไรพ่อจะไม่บริสุทธิ์
เพิ่มเปลี่ยนไป อาจจะมีเสียงไอหน่อยๆครับโอ๊ตจามหน่อยๆครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ต้องเครียดไปไปเป็นคนสนุกรอยยิ้มของเธอมาสะดุดที่ตา ไม่ค่อยจะมีเว
เพลงอะไรมันจะติดลิขสิทธิ์ก็ขอโทษนะครับ
ลาโทษที่น้องนางไปเป็นลูกชาวนา Baby so cute
โคตรเท่ โคตรเท่ อันนี้เหมาะกับเด็กนะ ไม่เหมาะกับ ยัง ไม่อายุ18หรืออะไรนะครับผม
จะให้กูมีแฟนได้ยังไงวะ ในเมื่อ กูจีบใครไม่เป็น
จะเอาคำว่ากูไปใช้ นี่นะครับมันเป็นคำหยาบนะครับโอเคครับ
จะให้กูมีแฟนได้ยังไงวะ
คุณรู้อะไรไหม
คุณรู้อะไรไหมเพื่อนกันน่ะเขาไม่ได้คบกันแค่วันสองวันหรอกแต่มันคบกันจนวันตายนี่แหละเพื่อนแท้ รู้อะไรไหมเพื่อนกันน่ะเขาไม่ได้คบกันแค่วันสองวันหรอกแต่มันคบกันจนวันตายนี่แหละเพื่อนแท้
จนวันตาย ได้ยินไหมคบจนวันตาย เป็นไม่มาสักทีเดียว
น่ารักที่สุดเลยทำผมยิ้มไม่หุบเลยตัวเธอรู้ไหมว่าเธอน่ารักเกินไปยอมให้เธอเป็นหวานใจแล้วไม่ให้ใครมายุ่งรักที่ให้ไป
ก็มีหลายวิดีโอที่คุณอาจจะดูแล้ว ให้ผมแนะนำเลย
I'm gonna make this last forever, don't tell me it's impossible.
ที่จะแนะนำ
I'm gonna make this last forever, don't tell me it's impossible.
แนะนำเลย เก็บเข้าเรื่องเถอะ